สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกหก ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันที่สามใบไม่พูดเยอะนะจ๊ะ วันอาทิตย์มาด้วย Devil นะคะนะอ่ามาด้วยเด็กถือไม้เท้านะคะ และ มาด้วย Lover นะคะ คนวันอาทิตย์เขาจะบอกว่าวันนี้นะ อ่านะคะ มี passion สูงนะทำอะไรก็จะค่อยค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวเองนะ อยากได้อยากมี วันนี้มีเรื่องของอ่าความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า เขาเรียกว่าเสน่หามาแรงนะคะ <laughs> นะระวังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตะลึบปุ๊บปั๊บนะคะนะเออนะคะนะพยายามอย่าอยู่กันสองคนในที่ระโหฐานระโหฐานนี่แปลว่าอะไร <laughs> นะคะเออพยายามหญิงชายอย่าอยู่ด้วยกันนะคะ ในที่ระโหฐาน <laughs> นะคะ อาจจะปะลึบปุ๊บปั๊บได้นะคะ ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวนะคะเออนะอ่ามีเรื่องของอ่าการงานที่ดีหรือว่าการรอคอยอะไรบางอย่างยังคงต้องรอต่อไปอีกสักระยะนะคะ วันนี้อาจจะใช้เวลากับคู่มากเป็นพิเศษ วันนี้อยากได้อยากมีนะนะคะอ่าก็ต้องระวังเรื่องของอ่าการผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายด้วยนะคะอ่าระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ เรื่องของต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างมาแรงในวันนี้นะคะอ่ะต่อไปคนวันจันทร์นะจ๊ะ จันทร์สามใบ จันทร์มีคิงครับนะ มีหกไม้เท้านะ มีแปดเหรียญนะ เออเขาบอกคนวันจันทร์นะวันนี้นะคิงครับก็เจ้าชะตาอยู่ดีมีสุขดีนะคะนะ มีความออร่าปัง มีความรู้สึกว่าเอออยู่อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่อย่างคนอื่นมองมาแล้วเราอ่ะ คืออยู่ในมาตรฐานที่ดีเกณฑ์ที่ดีนะ มองมาแล้วน่าคบหาน่าสมาคมด้วยนะคะ คนเขามองคุณอย่างนี้นะ เขาบอกว่าภูมิฐานมีความมั่นคงดีนะคะนะน่ารักจิตใจดีนะคะนะเป็นที่ปรึกษาได้คบได้ว่างั้นเถอะนะประมาณนั้นนะฮะเรื่องของการงานมีความยืดหยุ่น flexible นะคะ ก็อาจจะได้เรื่องของตัวช่วยหรือข่าวดีต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน มันสบายขึ้นนั่นแหละมันยืดหยุ่นนะฮะบางคนได้รับรางวัล บางคนได้รับคำชมเชย หรือบางคนอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจ๊ะนะเขาบอกสองมือน้อยๆยังสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี หรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะเข้ามาใกล้แล้วเลยอีกนิดเดียวนะคะนะก็จะได้แล้วสำเร็จแล้ว หรือว่าสิ่งที่รอขายก็กำลังจะได้เงินแล้วนะคะนะตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษนะคะ อ่าโชคดีข่าวดีเป็นของคุณนะนะคะหนึ่งถ้วยโตๆโอโหเฮนะคะ ต่อไปคนวันอังคารนะจ๊ะ ไพ่มันดีไม่อยากพูดเยอะเนาะ คนวันอังคารมีสามถ้วยนะคะ สองดาบนะจ๊ะ และแม่นางถือไม้เท้านะคะ เขาบอกคนวันอังคารเนี่ยนะวันนี้ชื่นมื่นชื่นใจหมูกระทะมันเข้า <laughs> นะคะนะหรือก่อนหน้านี้มีความชื่นมื่นเฮฮาปาร์ตี้รื่นเริงแล้ววันนี้เงียบ <laughs> นะคะถ้าใครนี่คึกคักไปแล้ววันนี้เงียบนะคะนะเออนะคะนะแล้วก็บางอย่างนี่นะ ก็คือว่ามันมีความผิดปกติอะแต่อย่าไปใส่ใจมันมากนะคะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่วันนี้คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกรอพรุ่งนี้เลยจ้านะคะไม่ต้องไปรีบนะคะไม่ต้องร้อนรนนะคะขอไพ่ทักพิเศษ อ่าสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญอย่างนี้ก็เขาบอกว่าให้คุณนะเรื่องของการเงินต้อง manage นะนะคะหรือเรื่องต่างๆในการใช้ชีวิตทุกอย่างอ่ะต้อง manage นะคะนะแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆเรื่องของเงินนะคะต่อไปคนวันพฤหัสอ่ะคนวันพุธทานโทษ คนวันพุธสามใบ รีบเนาะจะข้ามละ <laughs> นะคนวันพุธมีเด็กถือเหรียญนะจ๊ะอ่าสวยนะคะมีหกไม้เท้าสวยเลิศนะคะและห้าไม้เท้าก็มานะจ๊ะอ่าเขาบอกว่าคนวันพุธนะเงินดีวันนี้นะคะนะเรื่องของการเงินดีการงานก็ดีไปด้วยนะคะแต่ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือภาระที่รับผิดชอบนะคะนะอาจจะไม่ใช่ตัวเราโดยตรงอาจจะเป็นบริวารก็ได้นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะอ่าเขาบอกว่าคุณจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะได้ใช้เวลากับคู่เป็นพิเศษก็ได้นะหรือบางคนอาจจะได้เรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาในวันนี้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะฮะ พฤหัสสามใบ พฤหัสมีสิบดาบนะคะ มี สามเหรียญนะคะ มี สองดาบนะคะคนวันพฤหัสนะวันนี้ต้องระวังสุขภาพนะคะการเงินยังดีอยู่นะคนคอยช่วยเหลือยังดีอยู่นะเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาหรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่มุ่งหมายนะจะเป็นไปได้ดีเพราะมีคนช่วยเหลือดีนะคะนะอ่าเรื่องของการคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกการสื่อสารอาจขัดข้องในวันนี้ก็รอพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะนะระวังสุขภาพนิดหนึ่งขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะคลี่คลายทุกอย่างได้นะสถานการณ์เนี่ยทุกอย่างคุณจะคลี่คลายมันได้ในนาทีสุดท้ายเลยนะคะว่าว่ามีเมดิเชียนเข้ามาอย่างนี้นะนะคะต่อไป คนวันศุกร์นะ ศุกร์สามใบค่ะ ศุกร์มีหนึ่งถ้วยนะคะ Lover นะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะเขาบอกคนวันศุกร์นี่นะวันนี้มีโชคลาภข่าวดีนะคนโสดอาจได้พบรักพบเจอกับคู่ คู่ชะตาชีวิตสักทีอะไรอย่างนี้นะคะนะมีเรื่องของการ create สร้างสรรค์เข้ามาวันนี้คิดเยอะคิดแยะบางคนอาจจะคิดเรื่องของงานแต่งงานคิดเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าเรื่องของความรักนะ create นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะตามนั้นเลยแต่บางคนอาจจะมีเรื่องของการเปิดกิจการงานใหม่ได้โชคลาภข่าวดีและมีเรื่องของงาน create ที่ดีนะคะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษ อ่าโชคชะตากำลังเข้าข้างนะคะนะตอนนี้ทำอะไรได้รีบทำนะเพราะเดือนอ่ะเขาดวงมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะนะจากดีสุดมันก็จะลงจากลงสุดมันก็จะขึ้นนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์ นะคะ คนวันเสาร์ มี Justice นะเจ้าชะตานะเออนะคะมี Temperance นะคะและแม่นางถือเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้เยอะขี้บ่นจู้จี้นะ นะคะมาตรฐานสูงนะตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลโลก <laughs> ตัวเองเป็น standard โลกอ่ะเออ <laughs> นะคะอ่าก็ต้องระวังตัวนะวันนี้นะเผลอทำตัวเป็นอะไรแบบนี้ไปนะคะเนาะเออก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะนะแอบได้แอป <laughs> นะคะเออมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือการวนลูปกลับไปเจอกับอะไรบางอย่างการเงินมีเรื่องของการใช้จ่ายนะจ๊ะต้องระวังนะขอไพ่ทักพิเศษค่ะคุณขา อ่าวันนี้อาจจะได้เรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจนะชิวๆระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะนะจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ